พี่ซันเดย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอืม ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะคะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องของน้องแพมที่เป็น Grand Ocean Suite
ค่ะ
แล้วก็ห้องของ A แล้วก็ของเฮียด้วยครับ
ดีค่ะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไงแนนขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณแพมครับ
ค่ะ
ห้องที่เตรียมไว้ให้ที่โรงแรมฮิลตันพัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเช็คอินได้เลยครับ
ชื่อห้องว่าอะไรอะคะ
ชื่อห้อง Grand Ocean Suite ครับ อยู่ชั้นบนสุดแล้วก็วิวสวยที่สุดกว้างที่สุดพิเศษที่สุดสำหรับคุณแพมเลยครับ ยังไงรบกวนเช็คอินได้เลยนะครับ
ค่ะ
Girl, I've been all over the world looking for you. I'm known for taking what I think I deserve, and you're overdue. And if you listen, you can hear me through the radio in that bright white noise. What I've been missing.
In my life, what I've been dreaming of. You'll be that girl, you'll be that girl, you'll be.
Everything you want, so let me get out there. I'm the baddest baby in the atmosphere. Tell me what you want, so we could do just what you like.
You make me feel.
คุณแพมครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณแพมก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่สวยนะครับ เออคุณแพมอยู่ห้องไหนล่ะครับ ก็ถามเผื่อมีอะไรจะได้โทรขึ้นไปหานะครับ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแพมขอตัวนะคะ
อ๋ออ๋อเชิญเชิญเลยครับ
ต้องการพักผ่อนนะคะ
โอเคครับงั้นเชิญเลยครับ
พี่เอไปไหน
อุ้ย
อืม
แนนตกใจหมดเลยเนี่ยทำไมเพิ่งมา
ไปจัดการห้องให้คุณแพมมาคุยกับพี่ซันเดย์แล้ว
เออว่าไง
ได้ห้อง Grand Ocean Suite ทุกอย่างเรียบร้อยดี
อืมเยี่ยมมาก
ว่าแต่มองอะไรอะ
อ่ะ
ลุกลี้ลุกลนแปลกๆนะพี่เนี่ย
แล้วแนนมองอะไรพี่ก็มองตามแนนไง
ก็พี่มองก่อนแล้วว่าแต่นัดแนนมาที่นี่ทำไมเนี่ย
เพราะพี่จะมาทวงฝาเบียร์ของพี่คืน
แล้วแต่พี่ละกันแนนขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไว้เดี๋ยวลงมาเจอกัน
เออรีบๆเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
แล้วเดี๋ยวไปเจอพี่ด้วยนะ
โอเคได้